สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับแนวทางตัวเลข งวดนี้เรามาดูจากภาพแนวทางสำนักแม่นๆ ที่หลายคนส่งเข้ามาให้ดูกันครับ ก่อนอื่นขอให้ทุกคนตั้งสติ ดูเป็นแนวทางไม่ใช่การฟันธง เอาไปต่อยอด เอาไปปรับให้เหมาะกับดวงของแต่ละคนครับ มาดูที่ภาพกันก่อนนะครับ ภาพนี้จะเห็นเป็นแนวทางจากงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเลขในภาพจะเน้นเป็นเลขคู่ชัดๆ และเลขที่วนซ้ำหลายจุด ฝั่งซ้ายของภาพเราจะเห็นเลขเด่นเป็นชุดใหญ่ เช่น ห้าเจ็ด เจ็ดสอง สามสาม สี่เจ็ด ห้าเก้า เก้าหก ศูนย์ห้า สี่สี่ สามสอง หนึ่งศูนย์ สังเกตได้เลยว่าเลขที่ออกมาจะมีเลข ห้า เจ็ด เก้า และ สี่ โผล่ซ้ำแทบทุกชุด นี่เป็นจุดแรกที่น่าสนใจมากครับ ถ้าเราดูเลขซ้ำในภาพทั้งบนทั้งล่าง จะเห็นชัดๆเลยว่า เลข ห้า มาแรง เลข เจ็ด เด่น เลข เก้า โผล่หลายตำแหน่ง และเลข สี่ เป็นตัวประกบตลอด อีกจุดหนึ่งคือ มีการเน้นเลขคู่กลับ คู่สลับ เช่น ห้าเจ็ด กลับเป็น เจ็ดห้า ห้าเก้า กลับเป็น เก้าห้า สี่เจ็ด กลับเป็น เจ็ดสี่ แนวนี้มักจะเล่นได้ทั้งบน ล่าง หรือกลับตัวครับ มาดูฝั่งล่างของภาพ จะมีการเขียนแนวไว้ว่า สามหนึ่ง บนล่าง เก้าสาม หมายความว่าเลข สาม กับ หนึ่ง เลข เก้า กับ สาม เป็นคู่ที่เจ้าของแนวทางจับตาเป็นพิเศษ ถ้าเอามาแตกจะได้เลขอย่างเช่น สามหนึ่ง หนึ่งสาม เก้าสาม สามเก้า และในกลุ่มเลขล่างยังเห็นเลขอย่าง สามศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดห้า เก้าเจ็ด บอกเลยครับ งวดนี้เลข สาม กับเลข เก้า ถือว่าน่าจับตามองมากๆ ในภาพยังมีแนวทางเลข สาม ตัวให้มาเหมือนกัน เช่น สี่หกเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด รวมถึงชุดอย่าง เก้าหนึ่งสาม สี่สามแปด หกห้าสาม และยังมีเลขแตกย่อย หนึ่งสาม หนึ่งเก้า สามแปด สี่สาม สี่แปด ตรงนี้ถ้าใครชอบเล่น สาม ตัว แนะนำให้ดูเลข สี่ หก เจ็ด เก้า เป็นหลักครับ เพราะเป็นเลขที่โยงกันแทบทั้งภาพ สุดท้ายนี้ แนวทางทั้งหมดที่เล่ามาเป็นเพียงการวิเคราะห์จากภาพ ไม่ใช่เลขล็อก ไม่ใช่เลขรวยแน่นอน ขอให้ทุกคนใช้สติ ใช้วิจารณญาณ และขอให้โชคดี เฮงเฮงรับทรัพย์กันทุกคนครับ ถ้าชอบแนวทางแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ งวดหน้ามีแนวดีๆ มาให้สั่งกันอีกแน่นอนครับ